สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ Channel Magic Marble Tarot by จันแพทนะคะ สำหรับวันนี้ก็ถึงคิวของชาวลัคนาราศีตุลหรือท่านที่เกิดในราศีตุลนั่นเองนะคะ ชาวราศีตุลจัดว่าเป็นชาวธาตุลมค่ะนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์รวมไปถึงการงานการเงินนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวราศีตุลจะเป็นเช่นไร เดี๋ยวจันแพทจะไปเคลียร์ให้เปิดไพ่ให้นะคะ อ่า แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานโดยรวมค่ะนะคะ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าได้อะไรที่มันไม่ตรงต่อใจก็คิดซะว่ายังไม่ใช่พลังงานโดยตรงของคุณเท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าใครอยากดูเป็น direct เลยนะคะ ถึงคุณเลยโดยตรงเลยเนี่ยแอดไลน์ ดีที่จันแพททิ้งไว้ตรง description เข้ามานะคะ สอบถามคิวดูดวงได้เป็นการส่วนตัว ก็จะได้เป็นพลังงานโดยตรงถึงคุณเลยนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันว่าเพื่อนๆชาวราศีตุลในสถานะของคนที่มีคู่ พลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ไพ่ The World ค่ะ ตามมาด้วย Queen of Cups <clears throat> The Emperor ค่ะ The Moon Hierophant และ Temperance ค่ะ ดูจากพลังงานหน้าไพ่ก็ถือว่าอยู่ในแนวทางที่ดีอยู่นะนะคะ แม้ว่าจะมีติดไพ่เสียมาหนึ่งใบคือไพ่ The Moon นะคะ แต่พลังงานของไพ่ส่วนใหญ่แล้วอ่ะก็ส่งผลดีกับคุณอยู่ ในแง่ของครอบครัวความสุขนะคะ แล้วก็ในแง่ของผู้หลักผู้ใหญ่การเดินทางนะคะ ในช่วงเดือนนี้เดือนมีนาคมอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีตุลนะคะ ในสถานะของคนที่มีคู่ได้ติดต่อเกี่ยวพันกับผู้คนมากมายนะคะ หรือถ้าใครที่ทำงานออนไลน์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีลูกค้าหรือว่าคนที่คุณติดต่อด้วยเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ แนวโน้มในเรื่องของหน้าที่การงานไปในทิศทางที่ดี ผู้ใหญ่ยังคงเมตตาคุณนะ ยิ่งคุณทำงานบริษัทหรือทำงานอะไรที่จะต้องมีผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เยอะๆเนี่ยนะคะ คุณก็มักที่จะได้รับการเมตตานะคะ ได้รับการเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่อยู่เสมอนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางด้วยนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการเดินทางไปกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในที่ทำงานหรือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านก็เป็นได้ค่ะ บ่งชี้ว่าในช่วงประมาณสักกลางๆเดือนก็น่าจะมีเหตุที่ทำให้คุณ วิตกกังวลนะคะ หรือมีเหตุที่ทำให้คุณไม่สบายอกสบายใจ อาจจะระวังในเรื่องของการคนที่เข้ามานะคะ เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะทำให้คุณเนี่ยเสียรู้เอารัดเอาเปรียบคุณนะคะ จากความใจดีของคุณเป็นหลักๆนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องราวของความรักก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่นะ เพราะว่าดูเหมือนคนรักคู่ครองนะคะ ก็ยังค่อนข้างที่จะขี้หึงขี้หวง หรือเอาอกเอาใจหรือเอาใจใส่คุณนะคะ จนบางทีคุณอาจจะรู้สึกอึดอัดเลยด้วยซ้ำนะคะ อันนี้เป็นพลังงานของคุณคุณชาวราศีตุลนะคะอ่ะมาดูซิว่าคนรักคู่ครองชาวราศีตุลพลังงานของเขาเป็นเช่นไรนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยค่ะ High Priestess โอ้ ไพ่สามดาบเข้ามา ไพ่ The World ไพ่ราชินีดาบ และไพ่แปดดาบ อืม ลองดูนะคะ ถ้าเขาเอาอกเอาใจคุณมากผิดสังเกต บางทีอาจจะเป็นเพราะเขา ทำอะไร ผิดกับคุณก็เป็นได้ มันเลยต้องทำให้เขาต้องพยายามแก้ตัวทำดีกับคุณมากขึ้น อ่า นะคะ ขี้หึงขี้หวงคุณมากขึ้นเพื่อให้คุณเนี่ย ไว้วางใจนะคะ ทำให้คุณเนี่ยไม่ ไม่ ไม่คิดเยอะหรือว่าไม่ต้องระแวงเขานะคะ แต่พลังงานของเขาดู ดูจากหน้าไพ่เนี่ยระวังเกี่ยวกับเรื่องของความรักซ้อนแทรกนิดหนึ่งนะ เพราะดูแล้วตัวเขาเองเนี่ยก็เป็นคนมีเสน่ห์แรงไม่เบา และในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะได้เจอเจอผู้คนมากมายนะคะ มันก็ทำให้เขาเนี่ยอาจจะมีอะไรที่ออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง และถ้าเกิดเขาทำอะไรนอกลู่นอกทางแล้วรู้สึกผิด เขาก็อาจจะต้องมาทำดีนะคะ กับคุณเพื่อเป็นเรื่องของการแก้ตัวหรือว่าสำนึกผิดนั่นแหละนะคะ พลังงานของเขาโชว์ออกมาเป็นลักษณะที่เรียกได้ว่าบางทีก็อาจจะทำอะไรปกปิดซ่อนเร้นนะคะ ให้กับ คุณคุณชาวราศีตุล ซึ่งเขาก็มีความกลัวอยู่ลึกๆ แอบแฝงอยู่ แต่ก็แสดงออกข่มความกลัวด้วยความรู้สึกที่เขาเรียกว่า ทำดีสู้เสืออะไรประมาณนี้เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความสงสัยว่าเขาไปทำอะไรมาพลังงานเขาเป็นแบบแบบนี้นะคะอ่ะมาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ ขึ้นมาเป็นไพ่ Chariot ค่ะ และ Six of Wands โอ้โห ไพ่ Nine of Swords ขึ้นมา ไพ่ The Sun ขึ้นมา ไพ่ The Magician และสุดท้ายเป็นไพ่เจ็ดดาบค่ะนะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องราวซุกซ่อน ปกปิดซ่อนเร้น ซึ่งตัวเขาเองก็รู้สึกไม่สบายอกสบายใจนะคะ ถ้าเขาทำงานด้วยแล้วคุณก็ทำงาน บางทีอาจจะไปกับลูกค้าไปกับเจ้านาย มีเกณฑ์ในเรื่องของการไป entertain กัน ซึ่งอาจจะมีในเรื่องของเพศตรงข้ามเข้ามา ก็เป็นเรื่องที่เขาอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยาก ก็เลยต้องทำให้ คุณคุณชาวราศีตุลเนี่ย เพื่อไม่อยากให้คุณเนี่ยระแวง เขาอาจจะต้องทำดีกับคุณให้มากขึ้น หรือทำให้คุณไม่สงสัยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่แนวโน้มความสัมพันธ์ความรู้สึกภายในใจเขาอ่ะ ก็ยังคงที่จะมีคุณอยู่ในใจอยู่นะ แม้บางทีอาจจะเผลอไผลหรือทำอะไรออกนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่เขาก็จะพยายามเบนเข็มตัวเองกลับมานะคะ เพื่อที่จะทำดีต่อคุณให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ บางทีเขาอาจจะต้องทำไปเพราะภาวะจำยอมก็ได้นะ ที่แบบว่าต้องทำตามคนที่มีอำนาจเหนือกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าชาวราศีตุล นะคะ รู้อะไรล่วงหน้าก็ต้องพยายามที่จะไม่ไปกระโตกกระตากมากนัก เดี๋ยวคุณจะ สังเอ่อเขาจะไม่ทำอะไรให้คุณผิดสังเกต อืม และคุณก็จะ ไม่รู้ว่าข่าวข่าวความคืบหน้า ว่ามันเป็นเช่นไร อ่ะ มาดูซิไพ่ Oracle จะบอกว่าอะไร นี่ไพ่มนต์ดำ <laughs> ไพ่มนต์ดำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไพ่ Learning ไพ่พายุคลั่ง ไพ่เทพแห่งความมั่งคั่ง ไพ่รักจากอดีต และไพ่ การเริ่มต้น อืม นะคะ ถึงแม้ว่าในพีเรียดนี้มันอาจจะเจอกับเรื่องที่ทำให้คุณคุณชาวราศีตุลเนี่ยนะ รู้สึกหวาดระแวงหรือรู้สึกเหมือนกับว่าระแวงในตัวคนรักนะคะ มันอาจจะเป็นแค่ ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะ ที่คุณจะต้องเรียนรู้ในเรื่องของการควบคุมอารมณ์ และควบคุมความรู้สึกตัวเองให้นิ่งเข้าไว้นะคะ หลังจากนั้นไปเขาก็จะกลับมา เป็นคนเดิมดีเหมือนเดิม มันอาจจะมีปัญหาเข้ามาในช่วง ในช่วงแรกๆเท่านั้นเองนะคะ หรือในช่วงประมาณกลางๆเดือนที่จะมีเรื่องเข้ามา ถ้าเกิดว่า คุณมาฟังคลิปนี้แล้วคุณไปจับสังเกตคนรักคู่ครองคุณ คุณอาจจะ เจอเจอกับเรื่องราวอะไรที่มันซุกซ่อนไว้ หรือเขาทำอะไรแล้วเขาแบบว่าปกปิดไว้อะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก็จะบอกให้รู้ว่าพอหลังจาก กลางเดือนไปแล้วอ่ะ เขาจะพยายามเหมือนเก็บหลักฐานหรือพยายามที่จะพยายามที่จะ อ่า ปัดเป่าไอ้สิ่งที่มันซ้อนแทรกเข้ามา เพื่อให้กลับมาอยู่ในรูปในรอยเดิมแล้วกลับมาสานความสัมพันธ์มาสร้าง สิ่งดีๆให้กับ ครอบครัว ให้เกิดความมั่งคั่งมั่นคงและเกิดการเริ่มต้น เกี่ยวกับเรื่องของความรักครอบครัวที่ดี เพราะฉะนั้นในด้านของความสัมพันธ์ก็ต้องมีบ้างที่ อาจจะต้องทำอะไรที่มันนอกลู่นอกทางไปบ้าง แต่ถ้าเขามีสติรู้ตัวแล้ว พยายามที่จะฝืนตัวเองให้ตัวเองกลับมาเป็นคนดีเหมือนเดิมของครอบครัว ถ้าคุณคุณชาวราศีตุลรู้ก็ควรที่จะต้องให้อภัยและเปิดโอกาสให้เขานะคะ เปิดโอกาสให้เขาได้ทำตัวให้ดีเหมือนกับเป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดีอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีตุลในพีเรียดนี้ในสถานะของคนมีคู่นะคะ ก็เป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะต้อง อืม หนักแน่นนะคะ หนักแน่นแม้ว่าจะมีเรื่องอะไรเข้ามากระทบใจกระทบความรู้สึก และทำดีต่อกันให้มากๆนะคะ ความดีของคุณจะทำให้ความรักยูเทิร์นกลับมาเป็นคนดีของครอบครัวได้เหมือนเดิมนั่นเองนะคะ โอเค จบแล้ว เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนคบคนคุยกันต่อค่ะ มาถึง part ของคนคบคนคุยชาวราศีตุลนะคะ มาดูว่าพลังงานของคุณเป็นเช่นไรในช่วง เดือนมีนาคมนี้นะคะ ไพ่แปดเหรียญ ไพ่เด็กดาบ ไพ่หนึ่งไม้เท้า ไพ่สามถ้วย ไพ่แฮงแมน และเฮอร์มิต มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่า มันเป็นความสัมพันธ์ที่เรียกได้ว่ามีในเรื่องของความรู้สึกที่ปะทะกันนะคะ ไม่ค่อยที่จะเข้า เข้าอกเข้าใจกันหรือลงรอยกันสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนคุยกันแล้วมันก็ไม่ค่อยที่จะไปในทิศทางเดียวกันนะคะ มันก็เลยทำให้คุณคุณชาวราศีตุลเนี่ยเริ่มที่จะ เหมือนเริ่มที่จะหยุดนิ่งอ่ะ เริ่มที่จะเฟดตัวเองออกมานะคะ เหมือนคุยไปแล้ว อาจจะมีเหตุที่ทำให้คุณกลับรู้สึกว่า เริ่มมาปีนเกลียวกันมากขึ้น ความรู้สึกคุณเริ่มต่อต้านคนที่คุณคบคนที่คุณคุยนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะหยุดคุยนะ ก็ยังคงคุยอยู่ แต่อาจจะคุยน้อยลงนะคะ คือถ้าเขาไม่ทักมาไม่อะไรมาคุณก็จะ หยุดนิ่งนะคะ เหมือนรอคอยให้เขาเป็นฝ่าย take action อะไรประมาณนั้นน่ะ ความรู้สึกของคุณมันออกมาเป็นแบบนี้ คุณก็เลยเอาใจไปโฟกัสเรื่องของการงานนะคะ เรื่องของการเข้าสังคมอะไรใหม่ๆ ปล่อยให้ความรักมันคาราคาซังอยู่อย่างนั้นนะคะ หรือบางทีคุณอาจจะคบกันคุยกันกับคนที่อายุมากกว่า แล้วมันมีความแตกต่างกันด้านของอายุด้านของระยะทางอะไรประมาณนี้เข้ามา มันก็เลยทำให้ การพูดคุยมันดูแล้วมันไม่สม่ำเสมอ และมันไม่ smooth สักเท่าไหร่นะคะ มันก็เลยมีช่วงเวลาที่เงียบหายกันบ้าง อ่ะ มาดูกันว่า พลังงานของคนที่คุณคบคนที่คุณคุยเป็นเช่นไร ไพ่สามไม้เท้าค่ะ แปดถ้วย เก้าถ้วย สี่ดาบ สองถ้วย และ Justice ค่ะ อืม อ่ะ สาเหตุที่เขาเงียบหายจากคุณเนี่ย พลังงานของเขามันโชว์ว่ายังไงรู้ไหม มันเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับคุยกับคนอื่นคู่ขนานไปพร้อมกับคุณ อืม นะคะ คุยกับคุณด้วย แล้วคุยกับคนอื่นด้วยนะคะ เหมือนมีตัวเลือกเข้ามาหาเขาอะ อืม บางครั้งเขาถึงเงียบหายจากคุณไป แล้วก็บอกว่า เออ ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง อืม นะคะ แต่จริงๆ แล้วบางทีก็มีในเรื่องของความรักใหม่ๆ หรืออะไรใหม่ๆที่มันโผล่เข้ามา ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำให้เขาจะต้องตัดสินใจหรือชั่งใจอยู่ณขณะนี้นะคะ มันก็เลยทำให้เขาเงียบหายจากคุณไป เพราะพลังงานของเขาเป็นพลังงานของตัวเลือกที่มีโผล่เข้ามา แล้วก็กำลังอิน คนหนึ่งกำลัง in love อีกคนหนึ่งกำลังนิ่งลงนะคะ เอ่อ in love กับอีกคนหนึ่งและอีกคนก็นิ่งลง อันนี้มันเป็นพลังงานที่โชว์มาแบบนี้ มันเป็นเรื่องที่เขาทำอะไรเพื่อความสุขของตัวเขาเองเป็นหลักๆเลย อ่ะ มาดูซิว่าแนวโน้มความสัมพันธ์มันจะดีขึ้นไหม ไพ่สิบถ้วยนะคะ ไอ้สิบเหรียญค่ะ โทษที แล้วก็ไพ่เก้าดาบ ไพ่ห้าไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้า ไพ่หกไม้เท้า และไพ่แปดดาบ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้งอนแง่นนะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ออกจะนิ่งเงียบกันซะเยอะนะคะ พอคุยกันนิดหน่อยก็เกิดการรู้ความรู้สึกที่เขาเรียกว่าตัดพ้อน้อยอกน้อยใจและก็เงียบหายไปนะคะ บางทีถ้าคุณพูดอะไรกับเขาแรงๆ เขาก็อาจจะกลับไปคิดแล้วเขาก็จะเงียบหายจากคุณไป ทำให้คุณคิดเยอะ อืม ว่าเออมันเกิดอะไรขึ้น ความสัมพันธ์ทำไมมันเปลี่ยนแปลงไป รูปแบบมันจะค่อยๆจืดจางไปทีละนิดทีละนิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะดูจากแนวโน้มความสัมพันธ์จากหน้าไพ่แล้วมันมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ แล้วก็ความเครียด อืม คิดไม่ตกว่าเออ เราทำอะไรผิด จริงๆคุณไม่ได้ผิดหรอกนะ คนผิดก็คือคนที่เขาเรียกว่าเริ่มนิ่ง เริ่มมีอะไรบางอย่างมาดึงใจดึงความรู้สึกเขาออกไป ไพ่ทำแท้งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ไพ่มนต์ดำนะคะ เขาอาจจะไปหลงไหลหรือไปยึดติดอยู่กับใครบางคนที่มีลักษณะของคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเนี่ยไปหลงไปให้ความช่วยเหลือกับอีกฝ่ายหนึ่ง ไปเริ่มต้นกับอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แล้วก็มองว่านะในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันมีทั้งเรื่องราวที่ ไม่สู้ดีนักนะคะ แล้วก็มีทั้งในเรื่องของคนที่มาดึงใจดึงความรู้สึกเขาออกไปณขณะนี้ นะคะ มันก็เลยทำให้ ความสัมพันธ์มัน งอดแง่นอ่ะ เออ คนคบคนคุยนะคะ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยเริ่มที่จะ ตีตัวออกห่าง เพราะว่า พูดคุยกันก็ไม่ค่อยลงรอย ไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจ เหมือนตัวเขาเองพยายามตั้งกำแพงกับคุณมากขึ้น ไอ้สาเหตุที่ตั้งกำแพงคุณมากขึ้นก็เพราะว่าเขามีคนอื่นเข้ามาเป็นตัวเลือก ทำให้เขาเลือกนะคะ และไอ้คนใหม่เข้ามานี่ค่อนข้างมีเสน่ห์ดึงดูดใจค่อนข้างมาก เขาก็เลยไปทุ่มเทใจให้กับคนคนนั้น แต่ก็ยังคงมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังคงคาราคาซังกับของคุณไว้ ยังไม่กล้าที่จะ ปล่อยคุณไปนะคะ แต่ดูแล้วจะค่อยๆห่างจากคุณ ไปทีละนิดทีละนิด อืมนะคะ เนี่ย แล้วก็พอห่างปุ๊บเนี่ยจะไปเริ่มต้นหรือไปคอนเน็กกับอีกคนหนึ่ง เพราะดูแล้วท่าทางอีกคนที่คุยด้วยเนี่ยค่อนข้างที่จะมาแรง เพราะฉะนั้นคนคบคนคุยของชาวราศีตุลในพีเรียดเนี้ยก็มีแนวโน้มที่เขาจะเริ่มที่จะเปลี่ยนคนคุยใหม่ ซึ่งมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าคุณยังแค่คบกันคุยกัน ถ้าคุยกันแล้วไม่คลิกก็สามารถที่จะเปลี่ยนคนคุยได้ แล้วก็ไป เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ๆได้ เพราะว่า ความผูกพันอาจจะยังไม่ได้ฝังรากลึกต่อกันมากนักนะคะ เพราะฉะนั้นกลับมารักตัวเองค่ะนะคะ ชาวราศีตุลถ้าเกิดว่าคุณทุ่มเทให้กับเขาแล้ว เขานิ่งเฉยเขามองข้ามความสัมพันธ์ของคุณ คุณจะอยู่รอเพื่อที่จะให้เขาลดทอนคุณค่าของคุณไปเพื่ออะไร กลับมารักตัวเอง กลับมาสร้างสิ่งดีให้กับตัวเอง และเปิดรับคนใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตจะดีกว่านะคะ โอเค เป็นกำลังใจให้ค่ะ เดี๋ยวไปเจอกับ part ของคนโสดกันค่ะ มาถึง part ของคนโสดค่ะ มาดูว่าคนโสดพลังงานของเขาเป็นเช่นไรในช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะ ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่ Hanged Man Hierophant ค่ะ Knight of Wands Queen of Cups และไพ่ Devil โอ้ พลังงานของคุณยังไม่ได้โชว์มาในแง่ของความรักที่ดีเลยนะ อืม นะคะ มันยังเป็นพลังงานของคนที่ ยังหยุดนิ่งกับเรื่องราวของความรัก นะคะ ใส่ใจกับเรื่องของการงาน ดูเหมือนว่านะคะ ในช่วงเดือนนี้ชาวราศี ตุลในสถานะคนโสด ระวังจะเจอกับคนที่เข้ามา เอารัดเอาเปรียบคุณนะคะ ล่ามคุณไว้ใช้งานนะคะ หวังผลประโยชน์กับคุณ พลังงานของคุณมันเจอแต่เหมือนกับเจอแต่เรื่องที่แบบอึดอัดใจ เหมือนกับสังคมรอบข้างสอนให้คุณจะต้องมีเขี้ยวเล็บอะ เพื่อที่จะไปต่อสู้กับเขาอะ เพราะคุณโดนเอาเปรียบมาเยอะอะ อะไรประมาณนี้ บางทีแล้วว่าใจดีกับคนอื่นมากเกินไปก็ถูกมองข้ามความสำคัญนะคะ โดนหางานเยอะๆให้ทำ เพราะว่าเห็นว่าคุณใจดี คุณทำได้ตลอด ก็เลยทำให้ คนอื่นเอาเปรียบคุณได้นะคะ เนี่ยในเรื่องราวของการงานหรือในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก็เถอะนะคะ แต่ว่าในช่วงเดือนนี้พลังงานคุณไม่ได้โชว์มาในด้านของความสุขในด้านความรักสักเท่าไหร่ คุณอาจจะมีความสุขเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน แต่แล้วการทำงานก็มักจะเจอกับผู้คนที่ค่อนข้างที่จะ มาหาผลประโยชน์กับ สิ่งที่คุณเป็นนะคะ กับความใจดีกับคุณ บางครั้งก็ทำตัวเป็นพ่อพระแม่พระมากเกินไป คนอื่นก็ดันมองข้ามความสำคัญไปซะอย่างนั้น มาดูซิ มีใคร ในความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณจะเจอกับอะไร ไพ่หนึ่งดาบ อัศวินถือเหรียญ อ๋อไม่ใช่ค่ะ อัศวินถือไม้เท้า ไพ่เจ็ดถ้วย Chariot ไพ่ The World และไพ่แปดดาบ ไม่ได้โชว์มาเรื่องความรักเลยค่ะ คนโสดชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงพีเรียดนี้ก็ยังคงเป็น คนที่เข้ามา เกี่ยวพันกับเรื่องของการงานเป็นหลักนะคะ คุณอาจจะได้เกี่ยวพันกับลูกค้าการงานหรือคนทั่วๆไปที่มาติดต่อนะคะ ได้เกี่ยวข้องกับคนหมู่มากหรือการค้าขายของนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นด้วยนะคะ ถ้ามันมีโอกาสอะไรใหม่ๆที่นำพามาจากคนที่เข้ามาติดต่อเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ โอกาสเหล่านั้นคุณต้องคิดให้ดีๆนะคะ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมาพร้อมกับ ความ เอารัดเอาเปรียบ หรือว่ามันมาพร้อมกับเรื่องที่ทำให้คุณอึดอัดใจนะคะ เพราะฉะนั้นโอกาสใหม่ๆก็ยังเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงอยู่นะคะ จะทำอะไรหรือ จะ คอนแทคกับใครต้องระมัดระวังอย่างมากเลยทีเดียว มาดูว่าแนวโน้มว่าคุณจะจัดการกับสถานการณ์ต่างๆกับคนที่เข้ามาในพีเรียดนี้ได้อย่างราบรื่นหรือไม่ ไพ่แปดดาบ ไพ่สี่ดาบ ไพ่ The Emperor ไพ่ The Empress ไพ่หนึ่งถ้วย และไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ การจัดการของคุณนะในพีเรียดนี้คุณอาจจะต้องไหลตามน้ำไปนะคะ ใครเข้ามานะคะ พูดอะไรยังไงให้คุณเป็นพวกคุณก็อยู่กับเขา เป็นพวกเขาไป แต่พอเวลาที่คุณอยู่คนเดียวหรือว่าแยกตัวออกมา คุณก็ต้องมาเป็นตัวของตัวเองนะคะ ปัญหาในช่วงเดือนนี้อาจจะมาจากคนใกล้ชิดและคนผู้หลักผู้ใหญ่หรือใครนำพาปัญหามาให้นะคะ ยังไงก็แล้วแต่ต้องใช้ความอ่อนโยนอ่อนน้อมนะคะ ในการแก้ไขปัญหา อย่าใช้ความแข็งกระด้างนะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะมีงานค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณจะสามารถผ่านพ้นนะคะ เรื่องราวต่างๆที่คนเหล่านี้เอามาใส่หัวคุณนะคะ คุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยความนิ่งเฉยและความสุขุมอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นคนโสด ไพ่บ่งชี้เลยว่าอาจจะยังต้องโสดต่อไป ยังไม่มีใครเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ แม้ว่าจะมีเรื่องราวของไพ่ที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเข้ามา แต่คนที่นำพาเข้ามามันยังไม่ใช่เป็นพลังงานในด้านของความรัก มันเป็นพลังงานในด้านของคนที่นำพาเอาปัญหาความอึดอัดใจมาให้กับคุณนะคะ ไพ่ Oracle ก็ไม่ได้ออกมาในเชิงของความรักเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ออกมาในเชิงของคนที่เขาเรียกว่าเข้ามาเพื่อตรึงให้คุณต้องมารับการแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วย เอา เอาปัญหามาให้คุณแก้ เรียกง่ายๆ เนี่ย มันมีในเรื่องของความขาดแคลน มีในเรื่องของความรู้สึกที่คุณจะต้องเข้าไปเป็นคนกลางไปไกล่เกลี่ยนะคะ หรือคุณจะต้องไปช่วยเหลือเกื้อกูลเขานะคะ ซึ่งคนเหล่านี้ที่คุณช่วยเหลือเกื้อกูล ก็ต่อหน้าอย่างหนึ่ง ลับหลังอีกอย่างหนึ่ง มีความคิดที่เป็นเป็นลักษณะสองระบบอ่ะ อืมนะคะ ไพ่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไพ่หมอผีและไพ่มนต์ดำด้วยนะคะ ออกมาและมีไพ่ยอมจำนน อืมนะคะ พลังงานของคุณกับคนที่เข้ามาลายล้อมรอบคุณในช่วงเดือนนี้นะคะ ไม่มีในเรื่องของความรัก แต่มีในเรื่องของความรู้สึกอึดอัดเจ็บปวด หรือความรู้สึกที่เขาเรียกว่าเป็นปัญหาที่จะนำพามาให้กับชาวราศีตุล เพราะฉะนั้นทางที่ดีเซฟตัวเองด้วยการเขาเรียกว่าอยู่นิ่งๆนะคะ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอาตัวเองไปยุ่งเรื่องของใครเยอะ แต่ถ้ามันจำเป็นจริงๆก็ รับหน้าที่แบบลักษณะเหมือนกับเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม อย่าไปพยายามต้านนะคะ อย่าไปแข็งกระด้าง ต้องพยายามใช้ความอ่อนนุ่มอ่อนโยน เพื่อแก้ไขปัญหาตรงนี้ไป มันถึงจะผ่านพ้นกับอุปสรรคกับปัญหาที่คนเหล่านั้นนะคะนำพามาให้กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นโดยสรุปสรุปโดยรวมแล้วชาวราศีตุลอาจจะยังต้องโสดต่อไป ยังไม่มีพลังงานใหม่ๆ หรือความรักใหม่ๆเข้ามาในช่วงนี้นะคะ ก็ อยู่กับการแก้ไขปัญหาและอยู่กับในเรื่องของตัวเองให้มากๆ เพื่อที่จะได้ ไม่ต้องตกเป็นเป้าของศัตรูหรือตกเป็นเป้าที่เขาจะโจมตีคุณได้ง่ายนั่นเองนะคะ คนโสดทำงานของคุณต่อไปเรื่อยๆนะคะ โอเค จบแล้วสำหรับคนโสดชาวราศีตุลนะคะ ในพีเรียดนี้ก็ยังไม่ค่อยมีความรักที่โดดเด่นเข้ามานะคะ ก็จะเป็น คนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเท่านั้นเองนะคะ โอเค ก็เมื่อไหร่ที่ความรักดีๆมีเข้ามาจันแพทจะมาเคลียร์ให้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ฝากกด Subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปที่จันแพทจะนำมาอัปโหลดให้นะคะสำหรับวันนี้คงต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย